สบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและทางต่างประเทศ มื้อนี้สาวสุขเข้ามาหาสาวดอนพี่น้อง คือสาวสุขกะได้ถามสาวดอนเรื่อง YouTube เนาะว่าไปฮอดขั้นตอนใดแล้ว ตอนนี้ก็ได้ถูกตัดโฆษณาแล้วเนาะช่องเพิ่นน่ะเฮ็ดอันขอพินไปสามครั้ง ครั้งที่สี่แล้วพินก็บ่มาจักเทื่อพี่น้องจนครบสี่เดือนเพิ่นก็ตัดโฆษณา สาวดอนก็เลยบ่ได้ลงคลิปเนาะช่วงนี้เนาะถูกตัดโฆษณา แบบช่องเพิ่นสิถูกปิดหั้นนะพี่น้องถ้าว่าบ่ได้รับพิน และมื้อนี้เพิ่นก็ติดต่อให้สาวสุกมาแก้ไขให้เพิ่นเนาะ พี่น้อง เอฟ ซี ก็ว่าสาวสุกไปเบิ่งให้สาวดอนแหน่เด้อช่องสาวดอนเพิ่นอันถูกอันตัดโฆษณาไปแก้ไขให้เพิ่นแหน่สาวสุกก็ได้เว้ากับสาวดอนไว้ตั้งแต่หลายมื้อที่แล้วแหละว่าสิถูกตัดโฆษณาในไวๆนี้ คือถ้าว่าบ่ถูกตัดโฆษณาเราก็มาแก้ไขบ่ได้พี่น้องต้องรอให้เพิ่นตัดโฆษณาก่อนเนาะ แล้วเพิ่นก็ตัดโฆษณามาแล้ว สองสาม มื้อสาวสุกก็เข้ามาเฮ็ดให้เพิ่น เราก็พากันเฮ็ดตั้งแต่ตอนเที่ยงพี่น้อง จนตอนนี้ค่ะตอนแลง แลงจนสิฮอดสี่โมงแล้วเนาะเฮ็ดตั้งแต่เที่ยงจนฮอดสี่โมงแลงบ่ได้แก้ไขไปแก้ไขมา จนเมื่อยพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่ามันติดปัญหาย้อนหยังคือบ่ได้ช่องสาวสุกนะตอนเฮ็ดก็คือว่าบ่ได้ยากแรงใดมาเจอช่องสาวดอนนี่โอ้ยยากพี่น้อง พากันนั่งนอนแก้ไขจนเมื่อยเนาะ แก้ไขไปแก้ไขมาเพิ่นบ่อนุมัติ แบบว่า รหัสเผยแพร่โฆษณาน่ะบ่ฮู้ว่าเป็นหยังเรากรอกข้อมูลเข้าไปแล้วมันเด้งออกมาว่า อัน เด้งออกมาว่าให้กรอกรหัสเผยแพร่โฆษณาใหม่หั้นนะก็บ่ฮู้ว่าเกิดญ้อนหยังปัญหานี้คือบ่มีไผเคยเจอนะพี่น้องป๊าดลมคือแรง <laughs> แรงขนาดเลย สาวสุกคิดว่าบ้านสาวสุกลมแรงแล้วมาเจอบ้านสาวดอนก็แรงบ่แพ้กันเลยพี่น้อง เอามาลมกับสาวดอนเบิ่งเนาะว่าเป็นจั่งใดความรู้สึกตอนนี้พี่น้อง หลังจากพากันเฮ็ดมาเบิดมื้อบ่ได้ <laughs> อ่ะมานั่งนำสาวดอนก่อนอ่ะ
สบายดี
เป็นจั่งใดหนาวบ่
มื้อนี้หาหนาวเนาะแบบว่าลม
ลมแรงเนาะ
ลม
ใส่เสื้อสีแบบคล้ายๆกันปานนัดกัน <laughs> ที่แท้บ่ได้นัดกันเลยพี่น้อง
มันอันนั้นลมหนาวน่ะ
อืมลมหนาวมา
คือว่าพายุเข้า
พาพายุฤดูร้อนเนาะเพิ่นว่าเนาะแต่ว่าอันมีแต่ลมบ่ทันเห็นฝนเลยบ่ทันมีฝนจักเม็ด
ลมแรงขนาด
ฟ้ามืดอยู่แต่ว่าฝนยังบ่มีเนาะสาวสุก
อืม
<laughs> แบบผิวก็อยากก่ำๆเนาะพี่น้องเพราะว่าอากาศหนาวเลือดบ่แล่น <laughs>
เบิ่งหน้าก็รู้ว่าหนาว
แม่น เป็นจั่งใด กลุ้มใจบ่ ยังยืนยันอันนั้นบ่ได้
คิดหลายเลยเนาะแบบว่า
คิดหลายเลยสาวดอนเพิ่นว่า
แม่น มันบ่ได้เด้เนาะว่าเฮ็ดแนวใดก็บ่ได้
คือ แม่น
จักสิเฮ็ดแนวใด
ปกตินะเราสิกรอกอันข้อมูลเผยแพร่โฆษณาใส่เนาะ และบัดนี้แหละมันก็สิกดยืนยันให้อัตโนมัติเลย แต่ว่าอันนี้เราเฮ็ดเป็นสิบ สิบรอบแก้ไข
เฮ็ดหลายเทื่อแล้วเนาะ
หลายเทื่อแล้วจนสุดความสามารถจนเมื่อยพี่น้อง
บ่ได้
สาวสุกก็เฮ้ยถอนหายใจ <laughs> เมื่อยบ่ฮู้สิเฮ็ดท่าใด สาวสุกว่าสิติดต่อหาเพิ่นผู้รู้นะมาเบิ่งให้สาวดอนเนาะ ก็คืออันอ้ายเฮ็ดยูทูบเบอร์นำกันนี่แหละ เพิ่นบอกว่าให้ลองแก้ไขเบิ่งหลายๆเทื่อเด้อน้อง เพิ่นว่าถ้าว่าบ่ได้จั่งใดแล้วจั่งว่ากันใหม่เพิ่นว่าเนาะ เราก็เฮ็ดจนสุดความสามารถแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิคุยกับเพิ่นใหม่อีกเนาะว่ามันบ่ได้ อุกใจขนาดตอนนี้
จักเป็นญ้อนหยังเนาะแบบว่าบ่ได้
บ่ฮู้ว่าเป็นญ้อนหยังพี่น้อง พินน่ะเรารอมาจนสี่เดือนกว่าแล้วยังบ่ได้รับ ขอไปแล้วสี่ครั้ง
ที่เขา เดือนหะเข้าหาเดือน
สิเข้าห้าเดือนแล้ว รอพินมา รวมทั้งเฮ็ดก็หกเดือนเนาะ
แม่น
รวมทั้งตั้งแต่เฮ็ดมา
หกเดือนแล้ว
ช่อง YouTube สาวดอนก็แบบยังบ่ได้รับพินเลยพี่น้อง ไปเฮ็ดงานใหม่ก็เป็นจั่งใดไปเฮ็ดงานใหม่
ไปเฮ็ดงานใหม่ก็แบบยังอยู่ในช่วงฝึกงานอยู่เนาะแบบว่าก็ยังแบบว่ายังบ่เข้าลงตัวแบบว่ายังบ่ได้แบบว่าเฮ็ดเกี่ยวกับอันแว่นตาแบบว่ามันใช้สายตาเนาะแบบว่าสายตาแบบว่าบ่ค่อยดีแบบว่าบ่ค่อยเห็นแบบว่าเลนส์หั้นเดะเขาให้ส่องเบิ่ง
อืม เพิ่นให้ส่องหาจุดบกพร่อง
แม่น
บก บกพร่องในเลนว่ามีอิหยังนะที่ว่ามันบ่เป็นหั้นนะ
แม่น
แบบบ่งามหั้นนะก็เลย
แบบว่าเราต้องใช้สายตาหั้นนะใช้สายตาเบิ่งแรง
บ่ได้ อยู่ในช่วงฝึกงานเนาะ เพิ่นยังบ่ทันได้ให้ลงมือเฮ็ดตัวจริงเนาะ
แม่น แบบว่ายังบ่ได้ผ่าน ยังบ่ได้ผ่านแบบว่ายังอยู่ในช่วงฝึกงานอยู่
ยังบ่ได้ผ่าน อยู่ในช่วงฝึกงาน ถ้าว่าเราฝึกงานบ่ผ่านนี่ก็แสดงว่า
เพิ่น ก็
จบพี่น้องเพิ่นก็บ่ได้ให้เฮ็ด
แม่น
ให้สาวดอนจับไมค์ก่อน สาวดอนเว้าค่อย
<laughs> ถ้าเราฝึกงานบ่ผ่านเขาก็แบบว่า
อืม
พิจารณาแบบบางทีก็อาจสิแบบว่าออกมาพักก่อนเนาะแบบว่าพักสายตา เพราะว่าเราแบบว่า
เพิ่น ให้เวลาสามเดือนเนาะ
แม่น
และถ้าว่าเฮ็ดบ่ได้ยังเฮ็ดบ่ได้ลงตัวจริงนี่ก็ <laughs> สิได้ตกงานอีกแล้วพี่น้องสาวดอน
สิได้ตกงานอีกแล้วเนาะแบบว่าก็พยายามเบิ่งอยู่เนาะไปเฮ็ดเวียกก็พยายามเบิ่งแต่ก็ยังแบบว่าบ่เห็นหั้นนะ
แม่น ก็
แบบว่าเบิ่งละเอียดแรงหั้นเดะ
สู้ๆละเอียดแรงใช้สายตาหลายเนาะ
ละเอียดแรงแม่น
ส่องไฟเบิ่งคักแน่
ส่องไฟเบิ่ง
ก็ ถ้าว่าสายตาบ่ดีคือสาวสุกนี่แฮ่งบ่ได้แล้วพี่น้องสายตาสั้นคือสาวสุกนี่เนาะ ไปส่องไฟไปนะ สาวดอนเพิ่นก็เฮ้ยท้อแท้แหล้วพี่น้องไปเฮ็ดงานก็ยังบ่ทันผ่าน
เฮ็ดงานก็ยังบ่ผ่านงาน
เข้าเดือนแล้วได้บ่
เกือบสิฮอดเดือนแล้วเฮ็ดงานก็
สิฮอดเดือนแล้วไปฝึกงานเนาะ
แม่น
เฮ็ด YouTube ก็ยังบ่ได้พินไป
ไปฝึกงานก็ยังบ่ผ่าน
ฝึกงานก็ยังบ่ยังบ่ผ่าน เพิ่นให้เวลาฝึกงานสามเดือน
สามเดือน
ถ้าว่าเฮ็ดบ่ได้นี่ก็ <laughs> พิจารณา
พิจารณา
เอ้ยเนาะจักสาวสุขสิซอยสาวดอนแนวใดอีกเด้บาดนี้อุกนำ
สู้ๆ
ซองเพิ่นสิ สิผ่านกดสิเดินหน้าได้อยู่บ่หรือว่าจั่งใด
ถ้ามันก็สมมุติเราเฮ็ดบ่ได้นี่มันก็สิปิดช่องแม่นบ่
เดี๋ยว หือ
YouTube นี่
แม่นเพราะว่าเราลงไปก็คือลงไปล้าๆเลย
อืม
มันตัดโฆษณาบ่เห็นเลขเงินอันนั้นแล้ว
แบบเงินบ่ขึ้นแล้วใดเนี่ย
เงินบ่ขึ้นแล้ว
เงินบ่ขึ้นแล้ว
เงินมันหยุดอยู่ตัวเลย เงินที่สาวดอนสะสมมาก็มีเล็กๆน้อยๆอยู่ตอนนี้ก็หวังว่าสิเอาได้ออกมาแก้ไขก็คือแบบ ยืนยันยังบ่สำเร็จพี่น้อง
มื้อนี้หาดีใจคิดว่าสิสำเร็จได้เฮ็ด <laughs> แบบว่าพากันเฮ็ดเนาะ
แม่นพากันเฮ็ดแบบขมุกขมุมแฮงพี่น้องเอ้ยดีใจที่แรกกดกดเข้าไปแล้วมันมีว่างเฮ็ดหั้นนะว่างให้กดเฮ็ดเอาดอนว่ะเซ็ตบาดนี้เฮาได้แท้ว่ะ
อือ ดีใจ แต่กี้หั้นมันบ่มีบ่อนเฮ็ดเนาะ ตอนยังบ่ตัดโฆษณา
อันแม่น สาวสุกเคยลองมาเฮ็ดให้เพิ่นนะมาแก้ให้เพิ่นเทื่อที่แรกนะคือมาแล้วโฆษณายังบ่ตัด เวลาเราเข้าไปเฮ็ดแล้วมันบ่มีบ่อนให้กดเฮ็ดเนาะเฮ็ดบ่ได้ตอนนั้น
แม่น ยังเฮ็ดบ่ได้ตอนนั้นแล้ว
ก็เลยบอกสาวดอนว่ารอให้เพิ่นตัดโฆษณาก่อนเด้อว่าได้แน่นอนว่าซั่น แล้วก็มาแล้วพี่น้องมาแล้วก็พากันเฮ็ดกดเข้าไปเห็นบ่อนเพิ่นให้เฮ็ดนะพากันดีใจเอาแท้เอาว่าไปแล้วเข้าไปไปคาอยู่จุดอันกรอกเลขเผยแพร่โฆษณาหยุดสตันอยู่หม้องนั้นเลยเนาะ
เฮ็ดหลายเทื่อก็บ่ได้เนาะ
จนเป็น
จักมันเป็นหยัง
เป็นสิบรอบมาพากันแก้ไขใหม่บ่ได้
รหัสโฆษณาบ่ถูก เผยแพร่บ่ถูก
จักสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราสิติดตาเอิ้นติดอันต่อหาผู้ที่เพิ่นรู้เนาะถามเพิ่นก่อนว่าเป็นจั่งใดเฮ็ดจนสุดความสามารถพู้นแหละสาวสุกก็อยากช่วยหมู่พี่น้องเอ้ยหมู่ก็อยู่ในช่วงแบบวิกฤตแหน่เนาะตกงานแหน่ไปทางฝึกงานเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ผ่านเฮ็ด YouTube ก็ยังบ่ทันได้พินเนาะ
พินก็บ่มาจักเทื่อเนาะ
ก็ประมาณนี้เลย พินก็บ่มาจักเทื่อถ้าพินมานี่บ่ยากเลย
พิน ไปถามก็ยังบ่มาพินก็
ไปถามอยู่ไปรษณีย์เซโน หรือว่ามันมาบ่ฮอดบ่เซโนเฮามันเป็นเมืองแบบน้อย
ก็ยังบ่มา
เดี๋ยวสาวสุกสิพาเบิ่งถนนหนทางอยู่บ้านสาวดอนเนาะพี่น้องตอนนี้เพิ่นได้ทางใหม่แล้ว
แต่ยังบ่แล้วทางใหม่ยังบ่แล้ว
แต่ยังบ่แล้วปานใดก็ไปเบิ่งแล้ว
อืม
ได้ทางใหม่แล้ว แต่เก่านะมาหาเพิ่นนะพี่น้องเอ้ยคันยามฝนนะสาวสุกบ่กล้าเข้ามา <laughs> ล่มแฮงขี้ตมนะรถคาเนาะเข้ามานี่นะแบบพลาดเลยนะรถนะคันบ่ค่อยขี่นะคือแบบเจือกเลย ยามฝนสาวสุกบ่ได้มาหาเพิ่นเลยได้ <laughs> ยามแล้งไคแน่ ยามแล้งแหละมาได้อยู่แต่ก็เป็นขุมกันก็ไคกว่ายามฝนเนาะบัดตอนนี้ได้ถนนใหม่แล้วสาวสุกสิได้เที่ยวมาหาเพิ่นดุแล้วบัดนี้ พี่น้องความลมแฮงนะพัดผมจนปลิวว่องๆพู้ลม อยู่เฮือนสาวดอนนะมีผักกุ่มพี่น้องนี่ ผักกุ่มที่ว่าเอาไปคั้นเฮ็ดส้มผักหาแซ่บๆได้นี่ สาวดอนเพิ่นว่าบ่มีไผสู้กินปานใดเพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้สู้เก็บมาเฮ็ดส้มผักเนาะ เอาไว้มามื้อหน้าก็สิขอเก็บนำสาวดอนมื้อนี้มันเริ่มค่ำแล้ว ดอกมันงามๆเลยดอกผักกุ่มนี่ดอน
เป็นดอกเลยเนาะ
เนาะเดี๋ยว
ดอกเต็มเลย
เด็ดดอกเต็มเลยพี่น้องดอกผักกุ่มงามเด้ คือดอกผักกระโดนเลย นี่ แต่ว่ากลิ่นเพิ่นแบบขิวๆ แต่ว่าเฮ็ดส้มผักนี่แซ่บสุดยอด ถนนบ้านสาวดอน หากะเฮ็ดได้ครึ่งหนึ่งเนาะ อีกบ่โดนกะสิแล้วแล้วพี่น้องเพิ่นเฮ็ดไปเทื่อละวักเทื่อละวัก
งบประมาณเลย
<laughs> งบประมาณเบิดสาวดอนว่า คืองบประมาณนี่กะทุกคนในหมู่บ้านเนาะพี่น้องซอยกัน สมทบใส่กัน หมักม่วงกระโสสาวดอนก็กำลังเป็นหมากหลายเดี๋ยวนี้แต่ว่ายังน้อยอยู่ ยังกินส้มบ่ได้มันสิขม เอาไว้มันใหญ่ก็จะมาขอสาวดอนนี่ พี่น้อง ยังน้อยอยู่ คุยกับแจ่วปลาแดกได้เนาะ โอ้คักได้พี่น้อง ทางอันคอนกรีตเพิ่นนี่กว้างเด้ นี่ โห ได้ครึ่งทางแล้ว
เป็นทาง
แต่กี้เป็นทางแดงพี่น้องค่าดองถูกเด้อตอนนั้นนะ <laughs> ค่าดองบ่แพงในทางแดงค่ะเนาะ ตกมาเดี๋ยวนี้แล้วได้ทางคอนกรีตถ้าว่าทางคอนกรีตแล้วนี่ค่าดองสาวดอนขึ้นเด้อพี่น้อง <laughs> ค่าดองแพงนะ
แต่ดอกเพลง แต่เห็นทางดีทางดี
แม่นทางดีแล้วก็ค่าดองแพงนะเพราะว่าเราเก็บเงินกันใส่แบบว่า เฮ็ดทางเบิดไปหลายเด้ ค่าดองต้องขึ้นได้บัดนี้
เว้าหยอกๆกัน
<laughs> เว้าหยอกพี่น้อง เอฟ ซี ค่าดองสาวสุขแพงๆสาวดอนพุ่นนะ อ้อพี่น้องถ้าแล้วถ้าแล้วนี่สาวสุขสิขี่รถเข้ามาแบบชิลๆเลยแหละบาดนี้ ตอนนั้นนะยังได้แบบ ลีกๆมาทางคุณได้ โหอีกครึ่งทางพู
เหลืออีกถึงเหลือยาวอยู่
ทางเพิ่น ยาวเติบ ประมาณ จักเม็ดเนาะเข้ามาเฮือนสาวดอนนี่ห้าหกร้อยเมตรนี่แหละ
ประมาณนั้น
ประมาณนี้เนาะ สาวสุกก็เว้าเดาไปจักถึกหรือบ่พี่น้องอย่าถือสากันเด้อ
ดาวไปขนาดเจ้าของยังบ่ฮู้
<laughs> เจ้าของยังบ่ฮู้ว่ายาวจักเม็ด อ๋อยามผลกับบุกและคักเลยซอยเข้าเฮือนสาวดอนวันนี้
ยามพุนนี่สบายเลย
สบายเลยแต่เก่าหาเนาะ บ่กล้าฮอดเที่ยว
ปีใหม่ก็สบาย
บ่กล้าฮอดเที่ยวบาดนี้สิได้ฮดน้ำและซอยเฮือนสาวดอนสงกรานต์
แต่กี้ทางแดงสุกบ่กล้าเที่ยวยามฝน
คักๆแม่นยามฝนสาวสุกหันหลีกเลยพี่น้องเอ้ยพู้นหลีกไปทางใหม่พู้นซั้นก็ให้สาวดอนเพิ่นออกมาบ่ได้เข้ามาหาสาวดอน <laughs> ทางมันยากเนาะคักๆเออแต่ว่าลมแรงๆเด้อขนาดว่าอยู่แถวเส้นในเมืองเด้นี่พี่น้องยังลมแรงบ้านสาวสุกนี่บ่มีบ่อนอยู่เลยซ้ำนี่ค่ะลมแรงโพด
ลมหั้นแหละแบบมันบ่มีแนวบังผัดแรงลม
แม่นบ่มีแนวบังเอาหมุนมาเบิ่งทางนี้เนาะนี่คักๆหนาคักได้เพิ่นเทนี่ค่ะสูงประมาณ ประมาณพี่น้องครึ่งกลางขาอันนี้ครึ่งบีแข้งพู้นสูงคักๆเลย ตอนนี้ก็ค่ำแล้วเนาะพี่น้องสาวสุกก็สิได้ขอตัวกลับบ้านแล้วได้บัดนี้ <laughs> ตันทางเพิ่น <laughs> อันนี้เพิ่นเฮ็ดเป็นพนักอันนั้นเพิ่นเทเทื่อละเบื้อง เทเบื้องนี้ทางนี้แห้งก็คือเที่ยวเบื้องนี้เนาะอืมประมาณนี้
แม่น เทอันนั้น พอได้เที่ยวดี
พอได้เที่ยวสาวดอนเพิ่นว่า ถ้าเฮ็ดพร้อมกันเบิดเลยแล้วมันสิบ่ได้เที่ยวต้องเฮ็ดเทื่อละภาคเทื่อละภาคเนาะ
แม่น เทเทื่อละภาค
เทเทื่อละภาคโอ้ยลมแรงสาวสุกแฮงโตน้อยแฮงสิปิวเลยพี่น้อง <laughs> ขี่รถมายังเซลงสะคองเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องจังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้สาวดอนสาวลาวในเด้อแล้วก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวสุกในเด้อพี่น้อง สบายดี บาย